โอ้โหในที่สุดน้าเล็กก็ได้มาปลูกแล้วครับผม นะ อันนี้เป็นพลับพลึงด่างนะ นี่เห็นไหมใบสีขาว สลับสีเขียวสวยงามฮะสวยงาม ได้มาปลูกแล้วน้าเล็กขอหน่อเข้ามานะ ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศที่ สวยงามและก็หายากนะ ถ้าซื้อก็ราคาแพง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กได้ไม้มงคลสวยๆมาปลูกนะ นี่ก็คือพลับพลึงด่างนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เป็นไม้มงคลไม้ประดับ สวยแล้วก็ที่แปลกเขาคือลักษณะของเขา มีลักษณะด่างนะ ซึ่งหลายคนที่นิยมชมชอบในเล่นไม้แปลกไม้ด่างนะก็ กำลังหากันอยู่นะ ถือว่าเป็นไม้ที่มีราคานะพวกนี้ ถ้าเราปลูกไว้กอใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหสวยงามและออกดอกด้วยถือว่าสุดยอดเลยฮะ สวัสดีครับผมวันนี้น้าเล็กพามาดู ไม้ประดับไม้มงคลนะของน้าเล็กที่เพิ่งได้มาปลูกนะ ก็เป็น พลับพลึงด่างนะวันก่อนถ่ายให้ชมก็คือดอกเขาสวยๆนั่นเองนะ มีดอกสวยๆหอมๆก็ขอหน่อเล็กเข้ามานะก็ได้ หน่อเล็กๆมา สามสี่ หน่อ เตรียมไว้ขยายพันธุ์นะตอนนี้ก็ปลูกลงดินไว้ก่อนนะ ของหายากเนี้ยนะต้องพยายามเก็บไว้นะ หาไม้แปลกไม้อะไรน้าเล็กชอบ สะสม อย่างนั้นนะนะ เป็นไงฮะสวยไหม เห็นแล้วชื่นใจฮะนะ รอดูฮะรอดูตอนที่เขาโตสวยๆนะเดี๋ยวน้าเล็กจะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ